สวัสดีค่ะติวเตอร์หญิงดร.หญิงธิติยาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาติวกพ.วิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องการเรียงประโยคนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าวิชาภาษาไทยเนี่ยออกอะไรบ้างนะคะ ปกติแล้วทุกๆปีนะคะ ก็จะออกทั้งหมด 20 ข้อนะคะ แต่ในส่วนของวิชาภาษาไทยทางสำนักงานกพนะคะ ก็จะคิดคะแนนรวมกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือที่เรียกว่าวิชาความสามารถทั่วไปนะคะ วิชาภาษาไทยกับวิชาคณิตนะคะ คิดคะแนนรวมกันนะคะ จะต้องได้คะแนนรวมกันนะคะสำหรับปริญญาตรีนะคะ ก็คือต้องได้ 60% ขึ้นไปนะคะ และปริญญาโทนะคะต้องได้ 65% ขึ้นไปนะคะ จึงจะถือว่าเป็นผู้สอบผ่านภาคกนะคะ วิชาความรู้ความสามารถทั่วไปนะคะ ในวิชาคณิตนะคะก็จะ มีทั้งหมด 40 ข้อ ส่วนวิชาภาษาไทยจะมีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ แต่ว่าในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นปีแรกนะคะ ที่ทางสำนักงานกพ.ได้เพิ่มวิชากฎหมายเข้ามา หรือวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเข้ามานะคะ ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจำนวนข้อเนี่ยจะยังคงเดิมอยู่ไหม หรือว่าอาจจะมีการปรับลดเพิ่มนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะออกกี่ข้อนะคะ ก็ไม่ได้มีผลนะคะ เพราะว่าก็จะออกอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะออกกี่ข้อก็คือ 1. การเรียงประโยคนะคะ 2. การใช้คำให้ถูกต้องรัดกุมตามหลักภาษาหรือการแต่งประโยคนะคะ 3. การสรุปความและการตีความนะคะ ก็คือการอ่านบทความนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้มี 20 ข้อนะคะสำหรับปีที่ผ่านๆมาค่ะ ค่ะเรามาดูเทคนิคการเรียงประโยคนะคะ ลักษณะข้อสอบของการเรียงประโยคของกพนะคะ ก็เกิดจากการนำเอาข้อความนะคะ บทความหรือข่าวหรือเนื้อหาต่างๆนะคะ มาแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ แล้วก็นำแต่ละส่วนเนี่ยมาเรียงสลับกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำมาเรียงกันให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะ โดยลักษณะของคำถามนะคะ ก็จะถามว่าข้อความใดอยู่ลำดับที่ 1 2 3 หรือ 4 นะคะ แล้วก็ข้อสอบก็จะตัดประโยคเป็น 4 ตอนนะคะ แล้วนำไปทำเป็นตัวเลือก 1 หรือ 4 โดยวางสลับที่กันนะคะ แล้วก็ในการทำข้อสอบ ผู้เข้าสอบจะต้องเรียงประโยคให้สมบูรณ์ก่อนนะคะ จึงจะสามารถตอบคำถามได้ว่าข้อความใดนะคะ อยู่ลำดับที่ 1 2 3 หรือ 4 นะคะ ค่ะตัวอย่างนะคะ ข้อสอบของกพนะคะ ก็จะถามว่าข้อความใดเป็นลำดับที่ 3 นะคะ โจทย์ก็จะให้ข้อความนะคะ ซึ่งได้ตัด ตัดมานะคะแล้วก็วางสลับที่กันนะคะข้อ 1 เนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยังชีพจะมีอยู่อย่างจำกัด 2. ส่งผลให้เกิดความขาดแคลนขึ้นและย้ายถิ่นออกไปเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ 3. ขนาดของประชากรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่นนะคะ 4. เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นแต่ทรัพยากรที่มีอัตราต่ำกว่าการเพิ่มของประชากรนะคะอันนี้ก็คือโจทย์นะคะได้ตัดข้อความแล้วก็นำมาสลับที่กันนะคะผู้เข้าสอบจะต้องหา ให้ได้ว่าข้อความใดอยู่ลำดับที่3นะคะแต่ก่อนที่จะหาลำดับที่3ได้นะคะเราก็จะต้องมาเรียง1 2 3 4ให้ได้ก่อนนะคะอันนี้นะคะให้ดูตัวอย่างเฉยๆว่าโจทย์จะถามแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเฉลยนะคะเรามาดูเทคนิคการทำข้อสอบเรื่องการเรียงประโยคนะคะก็คือ 1. ให้พิจารณาข้อความที่กำหนดให้ทีละข้อนะคะ ก็ต่อมาก็คือให้แยกข้อความหลักและข้อความประกอบออกนะคะแล้วนำมาเรียงกันโดยให้ข้อความที่นำมาเรียงกันมีลักษณะเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะหรือว่าเราอาจจะพิจารณาเรียงทีละข้อความก่อนซึ่งง่ายต่อการแยกแยะเหตุผลนะคะและความต่อเนื่องของข้อความนะคะ ซึ่งข้อสอบประเภทนี้นะคะถ้าเรานะคะผู้เข้าสอบนะมีความสามารถในการทำความเข้าใจข้อความก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะแต่ถ้าเรานะคะไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจในแต่ละข้อความได้ เราก็จะต้องใช้หลักการมาช่วยนะคะซึ่งหลักการเรียงข้อความที่ถูกต้องนะคะด้วยความรวดเร็วนะคะพร้อมทั้งตัดตัวเลือกที่ไม่น่าจะใช่ออกนะคะก็จะมีหลักการดังนี้นะคะค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ การหาข้อความลำดับที่1นะคะให้หาจาก คำนามค่ะหรือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการความบวกด้วยคำกริยาหรือคำวิเศษอย่างเช่นความรักนะคะการกินความงามนะคะอันนี้คือคำนามนะคะส่วนใหญ่คำประเภทนี้จะอยู่ลำดับที่1นะคะของประโยคของข้อความนะคะหรือคำว่าในเมื่อนะคะตามด้วยระยะเวลาอย่างเช่นในปัจจุบันเมื่อปีพ.ศ.นะคะอันนี้ก็จะอยู่ลำดับที่1นะคะ หรือคำเชื่อมบางคำค่ะอย่างเช่นหลังจากแม้แม้ว่าหากพวกนี้นำหน้าคำนามนะคะหรือหนังสือราชการค่ะซึ่งขึ้นต้นด้วยคำว่าตามตามที่หรือด้วยนะคะอันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะ อยู่ลำดับที่1นะคะ ต่อมาค่ะเรามาหาลำดับที่4ได้จากไหนนะคะก็คือข้อความที่แสดงถึงการสรุปนะคะหรือคำที่ปิดประโยคนะคะให้สังเกตจากคำว่าอีกด้วยนะคะก็ตามนั่นเองต่อไปเท่านั้นนะคะคำพวกนี้ถ้าปิดประโยคนะคะจะอยู่ลำดับสุดท้ายเลยคือลำดับที่4นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ลำดับที่1และลำดับที่4แล้วเราก็จะเหลือลำดับที่2กับ3ใช่ไหมคะ2กับ3เนี่ยเราจะต้องใช้ทักษะในการทำความเข้าใจบทความค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคำเชื่อมนะคะที่อยู่ตรงกลางประโยคอย่างเช่นที่ซึ่งอันนะและแต่กับแล้วจึงด้วยจากตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกเนี้ยที่เป็นคำเชื่อมส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางของประโยคนะคะคือไม่ประโยค2ก็ประโยค3นะคะ ค่ะเรามาดูเทคนิคการเรียงประโยคนะคะก็คือเราจะเรียงตามโครงสร้างตามหลักภาษาไทยเลยนะคะก็คือประธานตามด้วยส่วนขยายประธานกริยาขยายกริยาและกรรมขยายกรรมนะคะ แต่บางประโยคก็ไม่ครบถ้วนแบบนี้นะคะอาจจะไม่มีขยายประธานก็อาจจะเป็นประธานกริยาขยายกริยาหรือกรรมขยายกรรมนะคะบางประโยคอาจจะไม่มีขยายกรรมก็จะเป็นประธาน ขยายประธานกริยาขยายกริยาและกรรมนะคะหรือบางประโยคอาจจะไม่มีส่วนขยายก็อาจจะเป็นประธานกริยากรรมเลยนะคะ อันนี้ก็คือการเรียงประโยคตามหลักภาษาไทยก็ให้เรียงตามนี้นะคะต่อไปค่ะอาจจะเรียงตามลำดับเวลานะคะถ้าในข้อความมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือเรียงลำดับจากต้นไปหาปลายนะคะเรียงลำดับ ความสำคัญมากไปหาความสำคัญน้อยนะคะหรือเรียงลำดับเรื่องใกล้ตัวไปสู่ไกลตัวหรือเรียงจากเหตุไปหาผลหรือผลไปหาเหตุนะคะ อันนี้นะคะ Tutor Ying ขอบอกเลยว่าเราจะเรียงยังไงไปยังไงนะคะเทคนิคนะคะเรารู้เทคนิครู้ทฤษฎีแล้วสิ่งที่จะช่วยให้เราทำข้อสอบได้ก็คือการฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะคะเราจะต้องฝึกทำเราก็จะรู้ว่าข้อความใดนะคะควรจะอยู่ลำดับแรกหรือลำดับสุดท้ายลำดับที่2ที่3อะไรเงี้ยค่ะก็คืออยู่ที่การฝึกฝนบ่อยๆนะคะเอาละค่ะเรากลับมา ตรงคำถามนะคะที่ Tutor Ying ได้ถามไปทีแรกนะคะที่ได้ยกตัวอย่างไปทีแรกนะก็คือข้อความใดเป็นลำดับที่3เรามาพิจารณาเลยค่ะก็คือ ตัวเลือกหนึ่งเขาให้มาว่าเนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยังชีพจะมีอยู่อย่างจำกัด 2. ส่งผลให้เกิดความขาดแคลนขึ้นและย้ายถิ่นออกไปเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ 3. ขนาดของประชากรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่น 4. เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นแต่ทรัพยากรที่มีอัตราต่ำกว่าการเพิ่มของประชากรนะคะถ้าเราอ่านเรียงตามนี้มันก็จะไม่เป็นบทความใช่ไหมคะที่ไม่เป็นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาตัดข้อความมาแล้วเขาก็สลับที่กันไงคะ คนดังนั้นเราจะต้องมาเรียงใหม่ เพื่อให้ได้ใจความสมบูรณ์ก็คืออันไหนอยู่1 2 3เราก็มาพิจารณาตามเทคนิคที่ Tutor Ying ได้ให้ไปเลยนะคะข้อ1นะคะเรามาดูลำดับที่1ก่อนนะคะก็คืออะไรนะคะคำที่ขึ้นต้นก็คือลำดับที่1ก็คือเป็นพวกคำนามนะคะการความ บวกคำกริยาหรือคำวิเศษ หรือเป็นคำว่าในเมื่อตามด้วยระยะเวลานะคะ หรือพวกคำเชื่อมค่ะอย่างเช่น หลังจากแม้ว่าหากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือหนังสือราชการตามที่ด้วยนะคะ เรารู้ลำดับที่1แล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูซิ เราตัดอันไหนได้ออกบ้างที่ไม่ใช่ลำดับที่1ข้อ2ใช่ไหมคะส่งผลให้อันนี้ไม่น่าจะขึ้นต้นประโยคแน่ๆเพราะว่าเป็นคำเชื่อมน่าจะอยู่ตรงกลางของประโยคนะคะตัดข้อ2ทิ้งเลยนะคะอันไหนได้อีกคะข้อ4ใช่ไหมคะ4เพราะยังไงทำไมถึงตัดออกเพราะเขาบอกว่า เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นแต่ทรัพยากรที่มีอัตราต่ำกว่าการเพิ่มของประชากรอันนี้ก็คือมันเป็นข้อความที่มันน่าจะมีข้อความก่อนหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหมคะไม่น่าที่จะมาขึ้นต้นประโยคนะคะเพราะฉะนั้นเราตัดข้อ2กับ4ทิ้งเพราะฉะนั้นเหลือข้อ1กับ3ค่ะลำดับที่1นะเราก็มาพิจารณา1ก็คือเนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยังชีพจะมีอยู่อย่างจำกัดนะคะ เราหาคำที่มาเชื่อมอันนี้ได้ไหมถ้าข้อ1ไม่น่าจะได้ไม่ได้นะคะลองดู3ดูซิขนาดของประชากรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่นนะ อันนี้ ประโยคที่2คือเราลองเรียง3แล้วก็ลองเอาประโยคที่2ก็คือเอาลำดับที่1ดูซิก็คือเนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยังชีพจะมีอยู่อย่างจำกัดโอเคไหมคะสละสลวยมากมากขึ้นนะคะเราลองเรียนดูกันดู3 1นะคะก็3ก็คือขนาดของประชากรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการย้ายถิ่น เนื่องจากทรัพยากรที่จำเป็นต่อการยังชีพจะมีอยู่อย่างจำกัด แล้วต่อไปลำดับที่3คืออะไรคะ ข้อ4นะคะเมื่อจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นแต่ทรัพยากรที่มีอัตราต่ำกว่าการเพิ่มของประชากร ตามด้วยสุดท้ายเลยก็คือข้อ2ส่งผลให้เกิดความขาดแคลนขึ้นและย้ายถิ่นออกไปเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพนะคะเราก็จะเรียงได้ดังนี้ค่ะ3 1 4 2นะคะ3 1 4 2เพราะฉะนั้นลำดับที่3ก็คือ ตัวเลือก4นะคะเพราะฉะนั้นเราตอบข้อ4นะคะเทคนิคนะคะก็คือเราต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะฝึกข้อสอบบ่อยๆแล้วเราก็จะรู้ได้ว่า มันเรียงกันยังไงจะต้องเรียงลำดับความเป็นเหตุเป็นผลนะคะเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะข้อความใดเป็นลำดับที่2นะคะ1ภาษากลางทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารภายในประเทศ 2. สำหรับใช้สนทนาในกลุ่มชาติพันธุ์หรือท้องถิ่นนั้นๆ 3. ในสังคมไทยนั้นภาษาที่ทำหน้าที่นี้ได้แก่ภาษาไทยมาตรฐาน 4. นอกจากนั้นภาษาประจำภาคต่างๆก็ทำหน้าที่เป็นภาษากลางนะคะ เทคนิคก็อย่างที่บอกค่ะเรามาหาเรียงลำดับเลยอันไหนที่1 2 3 4ดูลำดับที่1ก่อนค่ะควรจะเป็นประโยคไหนบ้างคะประโยคไหนบ้างที่เป็นลำดับที่1ได้ ประโยค1ก็เป็นได้นะคะภาษากลางทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะคะ ต่อไป ประโยคไหนอีกคะ ประโยคที่3นะคะในสังคมไทยนั้นภาษาที่ทำหน้าที่นี้ได้แก่ภาษาไทยมาตรฐานก็สามารถเป็นลำดับที่1ได้นะคะส่วน2กับ4ไม่สามารถที่จะขึ้นต้นประโยคได้นะคะเพราะว่ามันเป็นคำเชื่อมนะ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณา1กับ3เอาเราลองดู3ก่อนในสังคมไทยนั้นภาษาที่ทำหน้าที่นี้นะคะขึ้นต้นประโยคได้ไหมคะ ข้อนี้ ขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าภาษาที่ทำหน้าที่นี้คือมันจะต้องมีประโยคที่เกริ่นมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเราเลือกข้อ1นะคะเป็นลำดับที่1ก็คือภาษากลางทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารภายในประเทศนะคะ ลำดับที่2ก็คือ3นะคะในสังคมไทยนั้นภาษาที่ทำหน้าที่นี้นะคะได้แก่ภาษาไทยมาตรฐานนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อ4นะคะนอกจากนั้นภาษาประจำภาคต่างๆก็ทำหน้าที่เป็นภาษากลางสุดท้ายคือสำหรับใช้สนทนาในกลุ่มชาติพันธุ์หรือท้องถิ่นนั้นๆนะคะแล้วก็ตอบ ข้อ3นะคะเรียงลำดับคือ1 3 4 2นะคะ ประโยคที่อยู่ลำดับที่2ก็คือข้อ3นะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะข้อความใดเป็นลำดับที่1นะคะในเดือนกันยายนปี 1970 2 ได้มีการลงนามข้อตกลงการค้า 3 ข้าพเจ้ามีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจ 4 นับจากนั้นเป็นต้นมาปริมาณการค้าของสองประเทศก็เพิ่มมากขึ้นนะคะเรามาพิจารณาค่ะอันไหนอยู่ลำดับที่1คะ ข้อความที่เป็นไปได้ที่จะอยู่ลำดับที่1ก็คือข้อ1ใช่ไหมคะในเดือนกันยายนปี 1970นะคะกับข้อไหนคะกับข้อ3ข้าพเจ้ามีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจนะคะส่วนข้อ2กับข้อ4มันเป็นคำเชื่อมนะคะไม่สามารถขึ้นต้นประโยคได้เพราะนั้นเรามาพิจารณา1กับ3เลยค่ะ สมมุติว่าเราเอาข้อ1ขึ้นก่อนใช่ไหมในเดือนกันยายนปี 1970 ตามด้วยประโยคไหนคะข้อ2ได้มีการลงนามข้อตกลงการค้า ตามด้วย4นับจากนั้นเป็นต้นมาปริมาณการค้าของสองประเทศก็เพิ่มมากขึ้น เหลือข้อ3เราสามารถที่จะจับข้อ3เข้ามาแทรกได้ไหมแทรกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนให้ประโยคที่3เนี่ยมาขึ้นลำดับที่1ดูซิข้าพเจ้ามีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจตามด้วย1ค่ะในเดือนกันยายนปี 1970 2ได้มีการลงนามข้อตกลงการค้า และข้อ4คือนับจากนั้นเป็นต้นมาปริมาณการค้าของสองประเทศก็เพิ่มมากขึ้นสละสลวยประกันไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ ที่เรียงลำดับที่1ก็คือข้อ3นะคะเรียงได้3 1 2 4ข้าพเจ้ามีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจในเดือนกันยายนปี 1970 ได้มีการลงนามข้อตกลงการค้านับจากนั้นเป็นต้นมาปริมาณการค้าของสองประเทศก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็จะเรียงได้ดังนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกข้อ3นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเรียงประโยคนะคะ ซึ่งติวเตอร์หญิงก็ได้ให้เทคนิคหลักการทำข้อสอบเรื่องการเรียงประโยคนะคะ แล้วก็ตัวอย่างนะคะการทำนะคะ ซึ่งผู้เข้าสอบนะคะก็จะต้องทำข้อสอบบ่อยๆฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะรู้ได้เองว่าประโยคไหนควรจะอยู่ลำดับที่ 1 2 3 4 นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีคู่มือนะคะกำลังมองหาคู่มืออ่านสอบเตรียมสอบอยู่นะคะติวเตอร์หญิงนะคะก็มีคู่มือ เตรียมสอบนะคะภาคกของกพนะคะ ทุกวิชาเลยนะคะ โดยเล่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาไทยนะคะ เล่ม2เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ส่วนวิชากฎหมายนะคะ ก็จะติวให้ในกลุ่มลับของ Facebook นะคะ โดยติวเตอร์หญิงก็จะเชิญคนที่ซื้อหนังสือเข้ากลุ่มนะคะ ก็จะมีสรุปสาระสำคัญของกฎหมายทุกตัวนะคะ แล้วก็กฎหมายฉบับเต็มนะคะ แล้วก็แนวข้อสอบพร้อมเฉลยอย่างละเอียดนะคะ ให้ฝึกทำนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะในราคาเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้ส่งไปรษณีย์ค่ะ ก็บวกค่าจัดส่งเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ สนใจก็ทัก inbox เข้ามาในเพจติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงได้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะติวเตอร์หญิงก็ขอฝาก YouTube นะคะติวเตอร์หญิง Channel นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะติวสอบภาคกของกพของติวเตอร์หญิงนะคะ และอย่าลืมค่ะเพจ Facebook นะคะติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสอบผ่านค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ